อ้าวครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเสียงพากย์ของคุณเอมที่พากย์เป็น Superman นะครับ ก็ได้ปล่อยตัวอย่างออกมาแล้ว แล้วก็เป็นเสียงคุณเอมแบบพากย์ทั้งที่เต็มตัวอย่างนั่นเลย ในฐานะที่ผมเป็นแฟนหนังซูเปอร์ฮีโร่แล้วก็เป็นแฟนที่ชอบ Superman มากๆ เท่าที่ดูในตัวอย่างเนี่ยคือแบบโหเสียงแม่งพลังแม่งดีมาก แม่งแบบกินใจผมอะเสียงของเล็กลูเทอร์นะ แต่ว่าเสียงซูเปอร์แมนอะตอนที่มีดราม่าช่วงแรกๆที่มีหน้าหลุดคุณเอมาแบบพูดว่าฉันก็เป็นมนุษย์อะไรเงี้ย อันนั้นคือผมยังไม่อยากจะรีวิวไม่อยากจะไปว่าเขาไงเพราะว่าเรายังไม่ได้เห็นในตัวอย่างจริงๆ หรือว่าในหนังจริงๆนะครับ แต่เนี้ยเราได้เห็นในตัวอย่างจริงๆ และไม่ได้คาดหวังแต่แรกด้วย และแม่งก็ผิดหวังหนักกว่าเดิมด้วยนะครับ โอ้โห ผมอุตส่าห์เงียบมาตั้งนาน นึกว่าแบบจะหักหน้าคนได้ซะหน่อยว่าเสียงคุณเอมเยสเคพากย์อย่างเท่เลยเว้ย แต่จริงๆแม่งไม่ใช่เลยแม่งเหมือนกันแบบ เหมือนที่คิดไว้เป๊ะๆ คือแย่กว่าด้วย หลังจากที่ผมดูตัวอย่างที่เป็นเสียงคุณเอมแล้วเนี่ย ผมก็คิดเลยนะว่าเขาพูดอะไร แต่เอาจริงๆ โทนเสียงผมว่าเขาได้นะ เหมือนโทนเสียงทุ้มๆแบบซูเปอร์แมนดูแข็งแกร่งดี แต่ว่าเสียงมันขึ้นจมูกเหมือนเขาหายใจไม่ออกอะวะ <laughs> อันนี้ไม่ได้ว่านะ หมายถึงแบบความรู้สึกที่เราฟังนะ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะสำหรับงานพากย์ครั้งแรกของคุณเอมเนี่ยผมว่ามันก็ดีกลางๆ ไม่ถึงกับแบบดีเลิศอะไรขนาดนั้น แต่พลาดที่มาพากย์ซูเปอร์แมนนี่แหละเพราะว่ามันเป็นตัวหลักเลยนะ และยิ่งมาพากย์เสียงท่ามกลางนักพากย์มืออาชีพอะ่ะ มันยิ่งทำให้ตัวเขาเนี่ยคุณเอมเนี่ยดู drop ลงไปอีกอะ่ะคือคิดดูดิ และก่อนหน้านั้นอะปล่อยเสียงพี่คิมที่พากย์ซูเปอร์แมนตอนที่นั่งสัมภาษณ์กับโลอิสเลนอะคือปล่อยเสียงพี่คิมออกมาปุ๊บแล้วก็มาบอกว่าคุณเอมจะมาพากย์เป็นซูเปอร์แมนทำไมเขาต้องทำให้มันมีประเด็นด้วยวะ คือกลัวหนังมันไม่อยู่ในกระแสหรืออะไรนะผมไม่เข้าใจว่ะฮีโร่อันดับหนึ่งของโลกแต่ให้นักพากย์ฝึกหัดมาพากย์ผมว่าแม่งไม่ใช่แล้วเนี่ย สตูดิโอนี่เป็นติ่งมาเวลปะเนี่ย คือแบบกะจะเหยียบ DC เลย คือไม่ให้เกิดเลยอย่างเงี้ยนะก็ไม่แน่นะก็ใครจะไปรู้ได้ ผมเดามั่วนะอย่ามาเชื่อผมนะ แต่ก็แอบเสียดายพี่คิมนะถ้าปล่อยลงสตรีมมิ่งแล้วเป็นเสียงพี่คิมพากย์แม่งก็จะแบบดีมากๆ ผมก็จะดูอีกรอบนึง และผมก็อ่านคอมเมนต์มาเยอะแล้วก็เห็นหลายคนบอกว่าเหมือนเสียงสกูบี้ดูนะ เฮ้ยไม่แน่นะเว้ย พี่เอ็มอาจจะมาพากย์เป็นคริปโตก็ได้ ใครจะไปรู้ แล้วก็พี่คิมก็มาพากย์เป็นซูเปอร์แมนแบบอะไรแบบคือเขาสับหัวเราอะสับหลอกเราอะไรประมาณนี้นะครับ เราเล่นนะครับ อย่ามาเชื่อผมนะ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็บ่นๆกันไปนะ อย่าไปซีเรียสกับชีวิตให้มากนะครับ อาจจะดีก็ได้นะในโรงใครจะไปดู เอ้ยไม่ใช่ใครจะไปรู้นะครับ ไม่ว่ากันนะครับ ใครจะดูแบบไหนก็ดูไปนะ แต่ถ้าถามผมผมก็ดูซับไทยนะครับ